โมเจต์น้อยลงพี่คี่ต้องทำมีจีคนเราจัดมินิได้การเฮียนเอาปะก่อนกอนยี่ยอด้านแนวคิดเอาเนาะฮัลโหลทุกคนนี่ก็คือห้องเฮียนของเฮาเองนะจ๊ะนี่เธออันนี้ก็จะเป็นตกประจ้ะกำลังแต่งหน้าอยู่แต่กระชิ่ดก็นี่กำลังถ่ายจิ๊กซอวนี่ แล้วไอ้หนีมีชอมีเซนมีซูมีอันนี้กำลังนอนเล่นเกมอันนี้ก็นอนเพราะว่าเราอกหักเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เราบอกว่าเราโซนมาตลอดแล้วเมื่อนันเราก็อกหักแต่ฉันนอนเ็นเล็กนิดหน่อยเล็กพมกับเออฉันโอเคเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนต่อไปกันนี่น้องใกล้คนนี้ก็นอนอีกแล้ว มาห้องเรียนตะลมือกับ่ค่อยได้เรียนเลยทุกคนก็นเลยมีแต่นอนอันนี้กะอันนี้ใหญ่นยายบายโอเคและก็คือห้องเรียนของพวกเรามีนักเรียนทั้งหมดสิบกว่าคนเท่านั้นเองจ้าต้องสวยมาก <c oughs> เดี๋ยวมามาเบิ่์นงนอกกัน คือทะลอกอาคารของพวกข่าวอะไรอย่างนี้ก็ต้องไปถอวันนี้บทสนธนานะคะไม่น้อยหน,ยนึ่งวิแค่กันเลยใช่มันเก่าๆมันสงสงมคงๆน,น่ารักจังเลย วัดองกะต่ันก่จเหียมอังกฤษมาจ้ะเดีย๋ยวพาไปบางห้องสุกัถ้าล็อกแล้วล็อกตลอดเลยอ่ะซุ๊มนี้ก็เอาได้กลับไปไวรอนเก้าเข้าใจว่าเป็นอย่างถูล็อกมีห้องห้างลยมากกาเรายนี้ โอเคเดี๋ยวเขาก็จะเมือแล้วทุกคนแ <ยา S 1> ล้วเพิ่มกระซี <ยา S 1> ไว้อันนี้อนันการเล่นติ๊กตอกโซฟาส่วนผู้นั้นก็คือพรชัยอนนี้ยายวาย <c oughs> เดี๋ยวมือกันทุกคนตาดาสีฟ้าน,นั้นก็คือหงเหียนเฮาแล้วเดนนี้ก็จะเป็นดอนเตะบ้านที่บริสไตด์โดนแล้วแลวก็ทุ่งซาดอันเก่าแล้วนี้ก็เป็นนอนเตะกระต้อนี่เดินหงเฮียนก็จะประมาณนี้เลยนั่นก็เป็นห้านอาจารย์แลวกะตนโตตา เดินกีฬาทีไวเตะบาทหลกัลกลขคงของเรียนเลยนี่นั่นเป็นอาจารย์ทา่าอะไรนี่ก็คือครอกรถทุกคนตรมตรมทายตระกองเ้านี่ตรงนี้หมวใส่หมวกมาคนเดียวในของเหียนเลยนะแล้วนั่นก็คือน้องสายหล่อมากเมื่อเ<ว>มือปา<ว>